นี่ครับหลังจาก น้องๆเขาทำเมื่อวานนี้นะครับ ครั้งแรกผมนึกว่าจากหิน จากหินนี่ขึ้นมาประมาณสักหนึ่งกระสอบมันจะเป็นระดับน้ำที่พอดีนะ กับที่เราอยากเก็บไว้ แต่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่า มันยังไม่ถึงสะพานน้อยที่ปกติแล้วต้องถึงนะ อืมเพราะฉะนั้นนี่เราน่าจะเอาขึ้นอีกสัก สักหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบ ก็ต้องการจัดการก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นประมาณว่าเรา ใส่ ใส่ พาดสองกระสอบข้างบนนะครับ แล้วดินใส่กลาง ตามขอบแนวนี่เราต้องเอาดิน เอาดินใส่เยอะๆนะครับประมาณแบบนี้เนี่ย นี่ร่องแบบนี้นี่เราต้องใส่ดินให้ให้เต็มเลยการรั่วซึมมันจะไม่มีพอเราเหยียบดินลงดินลงเนี่ย อาจจะได้ทำเองนะครับตัวนี้เพราะว่ากระสอบยังเหลืออีกสามสิบ สามสิบกว่าสี่เกือบสี่สิบนะครับ ถ้าไปจ้างเข้ามาก็ก็โอเคอยู่นะ เอ่อวันละเจ็ดร้อยสองคนนี่ก็ ก็โอเคอยู่เนาะ แต่คิดว่าเราทำเองก็น่าจะได้เนาะ ถ้าใส่หนึ่งสองสามสี่ ก็ประมาณแปดกระสอบนะครับแปดกระสอบก็จะได้ ระดับที่เราต้องการละก็สิบกระสอบสิบสอง สิบสองกระสอบก็น่าจะอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้จริงก็จะมาใส่ข้างหลังอีกหนึ่ง ก็สี่ก็เป็นทั้งหมดสิบหก สิบหกกระสอบพอลุ้นอยู่นะ <laughs> ทำเกือบทั้งวันแต่ผมไม่จำเป็นนะครับที่ต้องทำเป็นวันเพราะว่า เราไม่ได้รับค่าจ้างเป็นวันนะเราทำงานของเราเอง เราจะใส่วันละ เจ็ดแปดกระสอบตามกำลังเราก็ได้เนาะถ้าเราว่างแต่เดี๋ยวนี้ ถามว่าว่างเยอะไหมก็ ก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้นี่คือมันเป็น ปัจจุบันทันด่วนนี่คือเราต้อง กักน้ำไว้ใช้นะ ก็น่าจะเกือบถึงแล้วแหละอีกกระสอบหนึ่งนี่ถึงแน่นอนนะ เราสังเกตดูต้นมะพร้าวต้นนั้นนะนี่ ต้นมะพร้าวต้นนี้นี่ถึงกับ น้ำ เหมือนถึงโคนแล้วนะถ้าอีกถ้าอีกกระสอบหนึ่งก็จะท่วมโคนนิดนึงนะ ก็อืมมันมันเป็นสิ่งจำเป็นแล้วแหละผมว่า เดี๋ยวจะทำเองนะครับจะได้ออกกำลังกายด้วยเพราะว่า เรามีแผนที่จะไป ไป <laughs> ทริปนะครับ ไปท่องเที่ยวด้วย รถมอเตอร์ไซค์เราต้องฟิตซ้อมร่างกายด้วยก็เอาตัวนี้แหละเป็นการฟิตซ้อมนะครับนี่คือขุดดินจากตรงนี้หิ้วมาใส่ทำไปเรื่อยนะ วันละสองชั่วโมง ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ของทันน้ำนะครับเดี๋ยวนี้น้ำนี่เพิ่งเขาทำเสร็จเมื่อวานนี้ น้ำเพิ่งล้นนะครับนี่ดูปริมาณน้ำเพิ่งล้นลงมา ก็ คงไม่นานเท่าไหร่ที่ล้นนี่ ก็ปิดอีกทีหนึ่งผมว่าใช้เวลาสองวันกว่าจะล้น น่าจะโอเคอยู่นะครับตอนนี้ปรับสวนได้สวยงามพอสมควรแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเวลาที่อยู่สวน เยอะหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่า มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะ มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะไปซ่อมวันนี้แล้วก็ เตรียมทริปแรกเอามอเตอร์ไซค์เล็ก ไปไปเลยก็คือลองลองมอเตอร์ไซค์เล็กดูนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์ใหญ่ก็ต้องรอ สิ้นเดือน อาจจะมีการโอนที่มาแล้วก็ กว่าจะคุยธนาคารได้เนาะ เราก็อาจจะรอไปประมาณสักพฤศจิกากลางเดือน <laughs> ยังไม่รู้เลยนะเรื่องยืมเงินเนี่ยเราไม่ไม่ค่อยถนัดเลยนะแต่เราใช้ชื่อลูกนะครับเพราะว่าให้เขายืมเพราะว่า จะซื้อรถให้เขาไม่ใช่ของเราก็ลอยเลย แปะเข้าไปนะ เอาคนละคันอย่างนี้เนาะ <laughs> โอเคเราไปดูไอ้นั่นกันเราไปดูระดับน้ำที่ผมว่า มันทำยังไงถึงถึงเป็นระดับน้ำที่เราเราพอใจเนาะ นี่นะครับระดับน้ำที่ที่ทำได้ตอนนี้ ก็ฝั่งนี้นี่ผมปลูกขึ้นสูงกว่าเดิมหน่อยนะเพราะว่า คือเรากะไม่ค่อยถูกนะตัวสูงตัวต่ำเราไม่ได้วัดระดับน้ำนะส่วนมากเราจะทำตอนที่ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ คือปลูกของนี่ผมชอบปลูกฤดูแล้งนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำใส่เอาคือ ต่อมาดู ระดับที่ทำยังไม่ตรงกันเลย <laughs> ตัวนั้นของเก่าครับเพื่อนมันโดนหนูกัดไปหมดแล้ว นะก็ตัวใหม่ก็เลยปลูกสูงขึ้นมา รู้สึกจะไม่ใช่แล้วนะตัวใหม่นี้รู้สึกจะไม่ใช่ระดับที่เราต้องการเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับสูงกว่ากันนิดหน่อยก็ ธรรมดาเราไม่ได้ใช้ส่งประกวดเนาะ ระดับน้ำที่ขึ้นตอนนี้นี่ ยังไม่ถึงเครื่องนะครับนี่เครื่อง ก็เอาขึ้นอีกอ่าประมาณสิบห้า สิบห้าเซนติเมตร ก็ สบายๆอยู่นะไม่ถึงเครื่อง ส่วนฝั่งนี้นี่ ต้นมะพร้าวฝั่งนี้ที่ปลูก เราจะดูว่าของใหม่นะครับนี่ของใหม่ปลูกปีนี้นี่ห่างน้ำเป็น เป็นเมตรเลยนะครับ ส่วนของของเก่าที่ปลูกคือต้นใหญ่นะใกล้ใกล้เคียงนะครับอีก อีกสิบห้าเซนติเมตรก็อาจจะถึงพอดี นะครับ นี่เราจะแวะเข้าไป ในนี้นะครับเป็นสะพานน้อยซึ่งวัดระดับน้ำ ส่วนสวนกล้วยที่ ไม่สวยพวกนี้นะ <laughs> ความจริงสวยหรือไม่สวยเราต้องเอาออกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสวนกล้วยทั้งหมดนี้เป็นถนนนะ เวลาเราจะทำถนนเราก็จะรื้อออกนี่คือขอบถนนก็คือจะมีมันเบอรี่อยู่ขอบตลอดนะครับ ก็จะยาวไปอย่างนี้แหละเราก็จะรื้อพวกนี้ออก ใส่หินเข้าไปนิดนึงให้รถวิ่งไม่ติดนะครับ นี่คือ ถนนนี่ เราก็จะรื้อระบบด้วยทีนี้เรามาดูสะพานน้อยซึ่งเรา ซึ่งเราโอ้โหทำไมรกอย่างนี้ยังกับเข้าป่าดงดิบ สะพานน้อยซึ่งเราวัดระดับน้ำนะครับนี่ ก็คือสะพานเข้าบ้านเราตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะครับนี่ อ๋อ ก็จะดูว่า ระดับน้ำอีกอันหนึ่งก็คือ เง่ามะพร้าวนะครับฝั่งนี้นี่ปลูกทีหลังก็คือเอาขึ้นมาแต่ปลูกแรกๆเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยฝั่งนี้คือเราทำทีหลังนิดนึง แล้ว ฝั่งแรกๆเลยก็คือ นู่นเลยเห็นไหมมันจะชิดน้ำเลยเนี่ยนี่คือแรกๆของเรานะ นี่แรกๆของเราต้นพวกนี้ใหญ่ใหญ่แล้วนะปีหน้าน่าจะออกลูกแล้ว นี่คือแรกๆของเรานะ มันก็จะชิดน้ำแบบนี้ ทีนี้เรา ทุกปีเลยเวลาเรา เวลาเรา จะกั้นน้ำไว้เพื่อใช้ในการเกษตรของเรานี่เราจะต้อง ผมกลัวตกนะครับอาจจะสั่นนิดหน่อยนะ เพราะว่าราวราวนี่มันพังหมดแล้ว ก็คือน้ำพื้นน้ำนี่พื้นน้ำนี่มันจะ มันจะถึงสะพานพอดี นะครับไม่ท่วมนะครับถึงพอดี นั่นคือระดับน้ำที่เรา เราไว้ทุกปีเพื่อใช้น้ำ ปีนี้ก็เริ่มจะถึงแล้วเหลืออีกประมาณหนึ่งกระสอบนะครับเดี๋ยวผมไปทำเองนะนั้นไม่ไม่ต้องให้คนงานทำแล้ว เอ่อตัวนี้เนี่ย มะพร้าวที่ปลูกใหม่คือกลุ่มนี้นี่จะสูงกว่าอยู่คือไม่ชิดน้ำเหมือนเดิมๆนะถ้าเดิมๆโซนที่ ทำแรกๆเลยเนี่ยมันจะชิดน้ำแบบนี้ อย่างน้อยคือถึงน้ำนะครับอย่างน้อย ถ้าเราขึ้นอีกประมาณสักหนึ่งกระสอบนี่มันก็จะเกือบถึงครึ่งครึ่งต้นนะครับนี่ แต่ตัวนี้ <laughs> นี่แรกกว่าเลยนะแรกกว่าเลยก็คือโตกว่าตัวนี้นิดหน่อยดู น้ำมันท่วมแล้วท่วมลำต้นเลย นะแต่จะตายหรือไม่ตายผมไม่รู้นะ เออมันท่วมลำต้นไปเลย ลำต้นไปเลยถ้าเราขึ้นอีกหนึ่งกระสอบนี่มันจะท่วมไปถึงตรงนู้นนะถึงดินนี่เลย ก็คือท่วมลำต้นอยู่ประมาณ อ่าคืบหนึ่งคืบหนึ่งนะครับนอกนอกจากนั้นก็ ต้นที่ระดับเดียวกัน นี่นะครับดูระดับเดียวกัน คืออายุเท่ากันนี่ ก็จะท่วมประมาณนี้นะครับเอาขึ้นอีกหนึ่งกระสอบตัวนั้นก็เหมือน เหมือนกับ จะท่วมหมดเลย เหมือนเหมือนกันคือทรงแรกที่เราทำนี่ มันเป็นทรงซึ่งเรา เราคำนวณความสูง ของน้ำที่จะเก็บไว้นี่ไม่เท่าไม่ไม่ไม่เหมือนทุกวันนี้เห็นไหม มันจะเป็นทุกต้นเลยนี่ ต้นนี้ก็ระดับน้ำถึง ต้นนู้นก็ถึง ต้นไกลๆนู่นก็ถึงพอดีนะครับ นู่น เราจะเจ้าขึ้นอีกสิบห้าเซน ถึงยี่สิบเซนนะครับหนึ่งกระสอบหนาประมาณนั้น ก็จะท่วมพวกนี้ถึงกลางต้นตลอด ครึ่งลำต้น <laughs> คงไม่ตายเลยครึ่งลำต้นนี่ ก็นี่แหละครับ ระบบน้ำที่เรานำเสนอวันนี้ก็ อาจจะเอาไปใช้กับ การทำการทำเกษตรต่างๆนะครับ สิ่งสำคัญก็คือน้ำ ยิ่งเหมือน เหมือนสวนผมนี่ทำไมมันเป็นคลองเต็มไปหมด มันเป็นน้ำเต็มไปหมดอย่างนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเราเจาะบาดาลแล้วมันเค็มนะครับ เราจึงเอาน้ำธรรมชาตินี้ไว้ เราจึงเอาน้ำธรรมชาตินี้ไว้นี่ เราจะดูต้นนี้นะครับนี่เห็นไหม น้ำมาถึงเป๊บเลย เอาขึ้นอีก อ่ายี่สิบเซนนี่ก็ครึ่งครึ่งตัวเลยนะครับ นั่นคือต้นเก่าๆของเรา ที่ปลูกแรกๆเลยอายุสามปีไปแล้วนะพวกนี้ ปีหน้ามีลูก เยอะแล้วแหละ ผมว่า ก็เรามีพระอย่างนี้ แล้วก็ ที่ผมนำเสนอนี่เพื่อให้เราเอาไป ใช้แก้ปัญหานะครับ โดยเฉพาะสวน ไหนซึ่ง สวนไหนซึ่ง จำเป็นต้องใช้น้ำนะครับ โดยเฉพาะอีสานนี่ อีสานหรือเหนือนี่ถ้าเจาะน้ำไม่ได้นี่ เราจำเป็นต้องเอาน้ำไว้ในพื้นที่นะครับ พื้นที่ผมเจ็ดไร่นี่เป็นน้ำอยู่ประมาณ สี่ไร่เลยนะครับ แต่จะเป็นคลองแบบนี้แหละ ยาวอยู่ประมาณสามร้อย กว่าเมตร เกือบถึงสี่ร้อยนั่นแหละ เนาะเอ้า ยายคนนี้ก็ทำอะไรเนี่ย ทำมะกรูดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้พบกันเพียง เท่านี้ก่อนนะครับ เมื่อเช้านี้ไปเอามะพร้าวมา สงสัยจะมีคน จะมีคนใช้เรา ปอกมะพร้าวแล้ว ดูท่า
กระต่ายอีกแล้วนะ
ดูดูท่าคนนี้นี่ เมื่อเมื่อไหร่จะได้ยกยก ภาระออกจากอกสักทีนะ มีแต่คนใช้เรานะ เราไม่เราเป็นคนรับใช้ไปเลย แย่เลยแบบนี้